ครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Makro TV Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำ vlog 1วันนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครูให้การบ้านโคตรเยอะเลย แบบขนาดไม่ได้ไปโรงเรียน
นะครับทุกคนแบบโอ้ my god อยากไปโรงเรียนมากเลยโรงเรียนก็สั่งปิดนะครับเออปิดทำไมก็ไม่รู้เออต้องไม่ได้ทำการบ้าน
เดี๋ยวเราไปทำการบ้านต่อเลยครับผม ทำการบ้านเสร็จแล้วเราก็ต้องมานั่งเรียนออนไลน์ปวดประสาทชะมัดเลยรู้ไหมการบ้านเป็นกองทุกคนเนี่ย เต็มเลยนะ นี่ แบบต้องเอามาแบบนี้เลยแบบ กระทรวงเขาบอกว่าจะให้การบ้านน้อยลง โอ้ยไม่เห็นจะได้น้อยเลยดูเต็ม อุบาทอุบาย ดูเพิ่งทำแล้วเนี่ย โอ้แบบ ความรับผิดชอบเยอะจริงๆบอกเลย ปวดประสาทเลยเนี่ย การบอกการบ้าน
เยอะมากแบบ แต่ละวิชาสั่ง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 การบ้านสังคมก็ยังไม่เสร็จเลยครูสั่งบอกว่าให้เขียนทวีปเอเชียอะไรก็ไม่รู้ ไปเราเรียนอะไรต่อตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงละประมาณเที่ยงเที่ยงแล้วมั้งเที่ยงเที่ยงเกือบบ่ายโมงแล้วทุกคนเออเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ
นี่เราก็มานอกสถานที่ละหลังจากเรียนออนไลน์เสร็จแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็จะไป กินส้มตำนะครับทุกคน อยู่ กับเพื่อนของเรานะครับเรากำลังไปนะครับทุกคน ก็มาอยู่กับเพื่อนๆ
เลขคู่ เลขคู่ ฮัลโหล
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 เพื่อนๆที่สุดที่น่ารักทุกคนเลยนะครับทุกคน
โอ้มูวันมึงบ่ได้มาน้ำกู
เมื่อกี้ ได้ยิน
โอ้บัก
เอาสู่ได้ยินข่าวว่าพรุ่งนี้หนึ่งเปิดหำจ้ะ
บอแมน
ออกคลิปอ้อม
เอาคนแล้วมึงก็ส่งเงินมานำปะเนี่ย
กูโอนอย่างเดียว
มึงก็บ่มาโคอีหยังอ่ะ
ฮะ
ซึ่งกูเห็นผู้เดียวแล้วซึ่งกูเลยแอบเบิ่งดำๆบื้อๆอยู่
ยอ
เออ
ฮะ หนีไป <laughs> ไม่รอดไม่รอด ไม่รอดนะครับ ไม่รอดไม่รอด อันนี้มันเร็วเกินไปอ่ะ หลังจากเรากลับไปเล่นที่บ้านเพื่อนเสร็จเราไม่ได้ถ่ายคลิปนะแต่ตอนนี้มันเวลา6 โมงแล้วนะครับทุกคนแล้วเรายังไม่ได้ไปอาบน้ำเราจะดู TikTok ต่อไปนะครับทุกคนเพิ่งทำการบ้านเรียบร้อยแล้วทำหมดทุกวิชานอกจากไม่รู้ว่าจะเปิดตอนไหนเราอยากไปโรงเรียนเนาะทุกคนว่าไหมใครอยากไปโรงเรียนกดหนึ่งมานะครับทุกคน โอเค เจอกันกลับมาเจอกับมุมเก่าๆของเราและนี่ก็ประมาณ2 ทุ่มแล้วนะครับทุกคนเรายังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย คลิปไม่คลาดเคลื่อนเลย ก็สำหรับคลิปนี้จบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนตอนเย็นนี้จะมีคอนเทนต์ใหม่นะครับอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย เอา